ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับในชั่วโมงนี้อยู่ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับในชั่วโมงนี้ก็เป็นในเรื่องของภูมิศาสตร์เนาะในชั่วโมงที่แล้วเราได้ขึ้นเนื้อหาในเรื่องของตรงนี้ไปแล้วนะครับบ้างบางส่วนนะครับ เราก็ได้เรียนเรื่องของทิศนะครับเรื่องของนะครับ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับแผนที่อะไรต่างๆไปนะครับองค์ประกอบของแผนที่นะครับเดี๋ยวชั่วโมงนี้นะครับคุณครูก็จะ มีเป็นวิดีโอคลิปนะครับให้นักเรียนได้ศึกษากันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวขอทบทวนนิดนึงนะครับในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนเรื่องของภูมิศาสตร์ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนที่นะครับเรื่องพิกัดทางภูมิศาสตร์เส้นต่างๆที่ปรากฏนะครับในแผนที่ต่างๆเนาะที่ใช้ในการดูนะครับนี้เราได้เรียนไปแล้วนะครับ เรื่องของทิศนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับในการศึกษาภูมิศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นพื้นฐานเลยเนาะทิศหลักๆ4ทิศแล้วก็ทิศรองอีก4ทิศนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวคุณครูก็อาจจะนะครับทดสอบนะครับในเรื่องของทิศเนาะเป็นอะไรที่นักเรียนต้องรู้ต้องเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ
Winner Study.
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับ Winner Short Note อีกครั้ง คลิปรวมติวเข้ม เน้นเฉพาะสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับเตรียมสอบ ครั้งนี้มาในวิชาสังคมศึกษาครับ หมวดความรู้เรื่องภูมิศาสตร์ประเทศไทย ในหมวดความรู้นี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของไทยทั่วทุกมุมของประเทศ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บนแผ่นดินใหญ่ที่เรียกว่าคาบสมุทรอินโดจีน หรือแหลมทองครับ ปัจจุบันประเทศไทยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 513,115 ตารางกิโลเมตร ถ้าเปรียบเทียบขนาดของประเทศไทยกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว จะมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 3 รองจากประเทศอินโดนีเซียและประเทศเมียนมาครับ ความยาวของประเทศไทยถ้าวัดจากเหนือสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ไปจนถึงใต้สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา จะมีระยะทางมากถึง 1,260 กิโลเมตร ส่วนความกว้างวัดจากด่านพระเจดีย์3องค์อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ไปจดตะวันออกสุดที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี กว้างถึง 780 กิโลเมตรครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับในประเทศไทยยังมีส่วนที่แคบที่สุดด้วย นั่นก็คือพื้นที่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยวัดจากพรมแดนพม่าถึงฝั่งทะเลอ่าวไทย ได้ระยะทางเพียง 10.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ประเทศไทยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบอยู่ 4 ประเทศครับ คือประเทศเมียนมา ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และประเทศมาเลเซียครับ ระยะทางโดยรวมรอบพรมแดนทางบกประมาณ 5,300 กิโลเมตร ระยะทางโดยรอบที่ติดกับชายฝั่งทะเลยาว 2,705 กิโลเมตร คือแนวฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยยาว 1,840 กิโลเมตร และแนวชายฝั่งด้านทะเลอันดามันอีก 865 กิโลเมตรครับ สำหรับพรมแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาเริ่มต้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปทางตะวันตก ผ่านที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปสิ้นสุดที่จังหวัดระนอง จังหวัดชายแดนด้านนี้มีด้วยกัน 10 จังหวัดครับ คือจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนองครับ มีทิวเขา 3 แนวเป็นเส้นกั้นพรมแดน คือทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย และทิวเขาตะนาวศรี ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับน้องๆ ยังมีแม่น้ำเล็กๆ ที่เป็นแนวกั้นพรมแดนอยู่อีก ก็คือแม่น้ำเมย จังหวัดตาก และแม่น้ำกระบุรี จังหวัดระนองด้วยครับ ในส่วนเขตพรมแดนที่ติดต่อกับประเทศลาว หรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เริ่มต้นที่อำเภอเชียงแสนไปทางทิศตะวันออก ผ่านอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ไปสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ อาณาเขตรวมติดต่อทั้งสิ้น 11 จังหวัด คือเชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีครับ โดยมีแม่น้ำโขงและทิวเขาหลวงพระบางเป็นเส้นกั้นพรมแดนตอนบน ส่วนพรมแดนตอนล่างมีทิวเขาพนมดงรักบางส่วนเป็นเส้นกั้นพรมแดนครับ เรามาดูพรมแดนฝั่งที่ติดกับประเทศกัมพูชากันบ้างครับ บริเวณนี้จะเริ่มต้นที่บางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จากอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ไปทางทิศตะวันตก และไปสิ้นสุดที่จังหวัดตราดครับ มีชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชาถึง 7 จังหวัด นั่นก็คืออุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดตราดครับ โดยมีทิวเขาพนมดงรัก และทิวเขาบรรทัดเป็นเส้นกั้นพรมแดน และเขตแดนด้านที่ติดกับประเทศมาเลเซีย ได้แก่พรมแดนทางใต้ของประเทศไทยครับ ติดต่อกับ 4 จังหวัด คือสตูล สงขลา ยะลา และนราธิวาส โดยมีแนวเทือกเขาสันกาลาคีรี และแม่น้ำโกลกจังหวัดนราธิวาสเป็นเส้นกั้นพรมแดนนั่นเองครับ ตอนนี้เราพอจะเห็นภาพรวมของประเทศเราแล้วใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปเราจะไปท่องเที่ยวในแต่ละภาคกันดีกว่า ว่าในประเทศไทยเรามีกี่ภาค มีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เหนือสุดของเราเลยครับ ภาคเหนือของประเทศไทยมี 9 จังหวัดประกอบด้วยเชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา เชียงใหม่ น่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ และอุตรดิตถ์ครับ เป็นพื้นที่ที่มีเทือกเขาสูงทอดยาวขนานกัน และระหว่างเทือกเขานั้นยังมีหุบเขาสลับกันอยู่ทั่วไปอีกด้วยครับ ซึ่งเทือกเขาที่สำคัญก็คือเทือกเขาหลวงพระบาง เทือกเขาแดนลาว เทือกเขาถนนธงชัย เทือกเขาผีปันน้ำ เทือกเขาขุนตาล และเทือกเขาเพชรบูรณ์ ส่วนยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคเหนือก็คือยอดเขาอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่มีความสูงถึง 2,595 เมตร จากระดับน้ำทะเลนั่นเอง พี่เชื่อว่าน้องๆ คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ ใครไปเที่ยวเหนือต้องขึ้นไปสัมผัสกันสักครั้งเลยใช่ไหมล่ะครับ เทือกเขาในภาคเหนือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสี่สายครับ นั่นก็คือแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน ซึ่งแม่น้ำทั้ง 4 สายนี้จะไหลผ่านเขตที่ราบหุบเขา พื้นที่ทั้งสองฝั่งมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เหมาะแก่การเพาะปลูกทำให้มีผู้คนอพยพไปตั้งถิ่นฐาน ตามบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเป็นจำนวนมากครับ ถัดลงมาอีกหน่อยคือพื้นที่ภาคกลางครับ ภาคกลางประกอบด้วย 22 จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงครามครับ โดยภาคกลางเป็นพื้นที่ราบดินตะกอนที่ถูกสายน้ำพัดมาทับถมกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งในพื้นที่ภาคกลางนี้จะมีภูเขาแบบโดดๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาหินปูน ภูมิประเทศตอนบนของภาคกลางจะเป็นที่ราบลูกฟูก คือเป็นพื้นที่ที่สูงๆต่ำๆ และมีภูเขาที่เป็นแนวต่อเนื่องจากภาคเหนือ เข้ามาถึงพื้นที่บางส่วนของจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ตอนล่างของภาคกลางจะเป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน นอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ตอนล่างของภาคกลางยังมีแม่น้ำไหลผ่านอีกหลายสายครับ ได้แก่แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำนครนายก เขตนี้เป็นที่ราบกว้าง ที่เกิดจากดินตะกอนหรือดินเหนียว ที่น้ำพัดมาทับถมกันเป็นเวลานานครับ จึงถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก ซึ่งภาคกลางนี้ยังถือว่าเป็นเขตที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในประเทศด้วยครับ สมกับที่ได้ชื่อว่า อู่ข้าวอู่น้ำของไทยครับ ถัดออกมาด้านขวามือของภาคกลางคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับหรือที่หลายๆคนเรียกว่าภาคอีสาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้มีด้วยกัน 20 จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ หนองบัวลำพู และบึงกาฬครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้มีลักษณะเป็นแอ่งคล้ายจานเลยครับน้องๆ พื้นลาดเอียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีขอบภูเขาสูงทางด้านตะวันตกและทางใต้ ขอบทางด้านตะวันตกประกอบด้วยเทือกเขาสันกำแพง และเทือกเขาพนมดงรัก ส่วนพื้นที่ด้านตะวันตกเป็นที่ราบสูงเรียกว่าที่ราบสูงโคราช ภูเขาบริเวณนี้จะเป็นภูเขาหินทรายครับ และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ไม่มีใครไม่รู้จักมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูกระดึง ภูหลวงจังหวัดเลยครับ ส่วนแม่น้ำที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือแม่น้ำชีและแม่น้ำมูล ซึ่งมีแหล่งกำเนิดมาจากเทือกเขาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ไหลลงมาสู่แม่น้ำโขงทำให้สองฝั่งแม่น้ำเกิดเป็นที่ราบและเกิดน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งครับ ซึ่งพื้นที่ราบก็มักจะเป็นทะเลสาบรูปแอ่งอยู่เป็นจำนวนมากครับแต่ทะเลสาบเหล่านี้จะมีน้ำก็เฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นครับเพราะเมื่อถึงฤดูร้อนน้ำจากทะเลสาบเหล่านี้ก็จะเหือดแห้งไปหมดเลยแหละ เพราะดินส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำ น้ำจึงซึมผ่านได้เร็วครับ เรามาต่อกันที่ภาคตะวันตกดีกว่าครับ ภาคตะวันตกจะประกอบด้วย 5 จังหวัดครับ คือจังหวัดตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ครับ พื้นที่ของภาคตะวันตกส่วนใหญ่จะเป็นเทือกเขาสูง ประกอบด้วยเทือกเขาถนนธงชัย และเทือกเขาตะนาวศรี มาถึงภาคตะวันออกกันบ้างครับ พื้นที่ของภาคตะวันออกจะประกอบด้วย 7 จังหวัด คือจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด และสระแก้วครับ พื้นที่ตอนเหนือของภาคเป็นพื้นที่ราบใหญ่ มีเทือกเขาจันทบุรีอยู่ทางตอนกลางของภาค มีเทือกเขาบรรทัดอยู่ทางตะวันออกเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาครับ และมีที่ราบชายฝั่งซึ่งอยู่ระหว่างเทือกเขาจันทบุรีกับอ่าวไทย แต่ถึงแม้จะเป็นที่ราบแคบๆ ก็ยังเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การปลูกไม้ผลครับ และภาคสุดท้ายของประเทศไทยคือภาคใต้นั่นเองครับ ภาคใต้ประกอบด้วย 14 จังหวัด คือจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา นราธิวาส นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา ระนอง กระบี่ ภูเก็ต ตรัง และสตูลครับ พื้นที่ภาคใต้จะเป็นคาบสมุทรที่ยื่นเข้าไปในทะเลทางตะวันตกของคาบสมุทร ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของภาคใต้ มีชายหาดเหมาะสำหรับเป็นที่ตากอากาศหลายแห่งเลยครับ เช่น หาดสมิหลาจังหวัดสงขลา หาดนราทัศน์จังหวัดนราธิวาสเป็นต้นครับ ส่วนเกาะที่สำคัญได้แก่เกาะสมุยและเกาะพะงัน ด้านทะเลฝั่งมหาสมุทรอินเดีย มีเกาะที่สำคัญคือเกาะภูเก็ต เกาะตะรุเตา เกาะยาว และเกาะลันตา แต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคก็ล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างน่าสนใจไปคนละแบบเลยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย